สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กล่องกาชาประจำเดือนมันได้รีเรียบร้อยแล้วนะ เป็นกล่องใหม่มา เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเปิดเหมือนเดิม ก็คือว่า ผมเปิดมันทุกเดือนทุกเดือนตั้งแต่เซิร์ฟเปิดวันแรกอะผมเล่นมา ตั้งแต่ตอนที่เซิร์ฟเปิดเลยอะไม่เคยได้ของอะไรเลยนะ จนถึงวันเนี้ยเดือนเมษาแล้ว ก็คืออีกเดือนนึงอะเกมจะครบรอบ1 ปีแล้วอะผมก็ยังไม่เคยได้อะไรเลยนะ เดี๋ยวมาดูว่าเดือนเนี้ยเดือนที่ 11แล้ว มันจะได้ไหม จะครบปีแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทั้ง ID หลัก ID รองเลยนะ คือผมก็เริ่มรู้สึกว่า คือมันเป็นเกมวัยเด็กอะที่เราเคยเล่นใช่ปะเราเลยเล่น แต่แค่รู้สึกว่ามัน เราเพียงพอกับมันแล้ว มันเติมเต็มเราได้แล้วล่ะ เลยมีแผนอยู่ว่าอาจจะเลิกเล่นด้วย เพราะดูเวลาเปิด เวลาลงเล่นสุ่มกิจสุ่มอะไรมันวัดดวงแล้วมันไม่ค่อยได้อะไรอะดูดิ 11 เดือนที่เปิดมา ดูคลิปย้อนหลังผมก็ได้นะ มันไม่เคยได้อะไรเลยอะคือมันไม่ได้จนแบบ VP 7 มีอาวุธทองอยู่ชิ้นเดียว จากการการันตีได้แค่ตุกๆนะ เดี๋ยวนี้เรามาดู ID รอง โอเค เหมือนเดิมนะ เดือนที่ 11 ทั้งหลักทั้งรองไม่ได้อะไรเหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ